สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนพบกับช่องเกษตรรวมมิตร มื้อนี้ขึ้นมาเบิง หน้าครับ เขา15เขาเจ้าน้อยเพิ่นเอิ้นเขาเจ้า เบอร์15นี่ครับ ก็กำลังออกห่วง อีกประมาณ สิ้นเดือนตุลานี่ก็น่าจะได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อนี่ซ่อมเบิ่ง นี่ครับ เพิ่นเริ่ม ออกรวงตั้งแต่ประมาณ เริ่มแต่ประมาณวันที่3ได้6 มื้อครับเริ่มออกมาได้6 มื้อออกเต็มเกือบเต็มหน้าแล้วครับนี่ครับ ตอนแรกบ่มีเขา ว่ามันสิบ่ได้ ฉีดยาฆ่าหญ้ากันเร่งปุ๋ยครับพี่น้อง เลยขึ้นมานี่ล่ะ หลังจากที่ว่านปุ๋ยอะไรประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ปึงขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้องมาเที่ยนี้นี่โอ้โห ออกห่วงแล้วครับพี่น้อง ข้าวเจ้า15ทางภาคอีสานเดินข้าวเจ้า15ได้พี่น้องเด้อ ทางบ้านผมเอิ่น ว่ามันข้าวเจ้ามะลิ อันนี้ข้าวเจ้า15ข้าวเจ้า15ที่ออกร่วงก่อน ข้าวเจ้ามะลิอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่แหละ ข้าวเจ้ามะลิจังสิออกร่วงน้ำกลน นี่นะครับพี่น้อง ถ้าให้พี่ให้น้องเบิ่ง ใกล้แล้วครับใกล้ที่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เริ่ม เกี่ยวแล้วครับ ฝั่งนี้บ่ทันได้ออกปานใด เพราะว่า ผมเพิ่งมันหน่อยก็เลยผมก็เลยมาเลงปุ๋ย นี่ครับก็เลยมาเลงปุ๋ยเพิ่น เลงปุ๋ยเพิ่นก็อันออกอันบ่ออกครับ อันใดสมบูรณ์แก่ก็ออกก่อนแต่ว่าอันใดที่มันยังอ่อนอยู่ มันคือยังข้างในนี่เขียวๆผมเลงปุ๋ยเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกมันก็สูงขึ้นมาซ้ำๆกัน ก็ใกล้จะออกแล้วล่ะครับ น่าจะบ่เกินอีก 2-3 มื้อ ก็น่าสิออกหมดแล้วครับพี่น้อง อันนี้ ข้าวเหนียวเพิ่นครับพี่น้องข้าวเหนียวเพิ่นฟังทางนี้ อันนี้เป็นข้าวเหนียว นี่ครับ ทางนี้เป็นข้าวเหนียว ทางนี้เป็นข้าวมะลิข้าววัน15ข้าวเจ้าเบอร์15ข้าวเจ้า15อันผมเอิ้น แต่ว่าภาษากลางจะเพิ่นเอิ้นว่าข้าวหยัง ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝาก พ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมทางช่องนุเกษตรรวมมิตร คลิปนี้ไว้เท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ